สวัสดีค่ะ แอนจาก SME Jump วันนี้เราจะมาแชร์ 7 เคล็ดลับสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ การรู้จักกลุ่มเป้าหมายค่ะ เริ่มจากการเข้าใจลูกค้าเก็บรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นความต้องการของลูกค้าหรือว่าปัญหาของลูกค้าค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นการสร้างเนื้อหาที่มีความน่าสนใจ คือเราจะเลือกเนื้อหาที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือการให้คำแนะนำที่มีประโยชน์กับลูกค้าค่ะ สาม การเลือกรูปแบบเนื้อหาที่เหมาะสม การเลือกรูปแบบเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบทความ รูปภาพ วิดีโอ หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆ ค่ะ เคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ การสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อมโยง การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม หรือการแสดงความใส่ใจที่ดีต่อลูกค้าค่ะ ห้า นะคะ วางแผนและติดตามผล มีการวางกลยุทธ์แล้วก็ติดตามผลลัพธ์ ปรับปรุงตามความเร็วของการเปลี่ยนแปลงตลาดอยู่เสมอค่ะ เคล็ดลับข้อที่หกนะคะ การปรับปรุงตลอดเวลา การตลาดออนไลน์ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณจะต้องพร้อมในการปรับปรุงกลยุทธ์และเนื้อหาอยู่ตลอดเวลาค่ะ และสุดท้ายเคล็ดลับข้อที่เจ็ดนะคะ การวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งเราจะเก็บรวบรวมข้อมูล และนำมาวิเคราะห์เพื่อตรวจสอบหาประสิทธิภาพของกลยุทธ์ แล้วก็ปรับปรุงการตลาดของธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ จบไปแล้วกับ เจ็ด เคล็ดลับสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพที่ดีและยั่งยืน ที่คุณสามารถนำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ค่ะสำหรับวันนี้แอนขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากทีม SME Jump สวัสดีค่ะ